สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้กกม.เกรียงกมล จะพาทุกๆคนมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติดอยเวียงผา ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีดงเย็น อำเภอไชยปราการนะครับ
มีจุดลงทะเบียนด้วย
เมื่อเราเดินทางมาถึงก็ลงทะเบียนที่ป้อมยามหน้าทางเข้าก่อนนะครับ ไม่มีการเก็บค่าบริการแต่อย่างใดครับ
ทำการอุทยานแห่งชาติ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบ้านพักดอยเวียงผาและน้ำตกห้วยทรายขาว
มาถึงแบบคนที่ไม่เคยมา ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับที่นี่เลย ก็ครับ ไปดูน้ำตกก่อนเลยเป็นอันดับแรกครับ ขับเข้าไปตามทางไม่มากก็จะพบที่จอดรถ ใกล้ๆทางเดินเข้าชมน้ำตกห้วยทรายขาวครับ ไม่รอช้าจอดรถในที่จอดรถเลยครับ จอดรถแล้วอย่ารอช้า ลงมาถ่ายภาพก่อนเลยครับ เดินตามทางไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตร ก็จะพบน้ำตกห้วยทรายขาวครับ
ดีเนาะ
ถึงแล้วครับทุกคน น้ำตกห้วยทรายขาวของอุทยานแห่งชาติดอยเวียงผา อำเภอไชยปราการนะครับผม น้ำตกขนาดเล็กครับ เล็กมาก <laughs> เงียบด้วยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบกางเต็นท์นอนก็ได้นะครับ อ่า ตอนนี้ผมอยู่ด้านบนของน้ำตกแล้วนะครับทุกคน เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูด้านหน้าครับ ประมาณนี้ครับ จากจุดนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าหากเดินต่อไปอีกสักหน่อย ก็จะพบน้ำตกห้วยทรายขาวชั้นที่สองครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เข้าไปต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็ได้ปีนหินค่ะ
<laughs> ปีนหิน จากจุดน้ำตกห้วยทรายขาวนี้ไป ผมจะทำการเร่งคลิปให้ทุกคนดูนะครับว่าเดินออกมาจากน้ำตกจนถึงปากทางเข้าไม่ได้ไกลเลยครับ ไหนๆแล้วก็เดินมาถึงกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดินดูบรรยากาศภายในอุทยานกันสักหน่อยนะครับ ปูหญ้าสวยงามดีครับผม มีห้องน้ำ ห้องพัก จุดกางเต็นท์บริการ ครบครับ ไป เรามาเดินดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ จุดแรกซ้ายมือก็เป็นห้องน้ำครับ เดินตรงต่อไปเจอทางแยก เราตัดสินใจเลี้ยวขวาก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปดูบ้านพักเวียงผาหนึ่งครับ โอ้ มาช่วงฤดูร้อน ร้อนครับ นั่งพักสักครู่นะครับ หลังจากนั่งพักสักครู่หนึ่งแล้ว เราก็เดินข้ามสะพานไม้กันมาที่ยังบ้านพักเวียงผาสองกันนะครับ แต่ที่เรากำลังข้ามทีละคนนี้เนื่องจากมีป้ายแจ้งว่าสะพานชำรุดโปรดระมัดระวังครับ เราจึงตัดสินใจกันเดินทีละคนครับ ใครมาเที่ยวไชยปราการนะครับ ก็แนะนำว่ามาถึงที่แรกก็ ฮิโนกิแลนด์นะครับ ตามด้วย วัดถ้ำห้วย เออ วัดถ้ำตับเตานะครับ แล้วก็อาจจะแวะมาที่นี่ สักนิดนึง หรืออาจจะมาค้างคืนที่นี่ก็ได้นะครับ หรือบางคนก็อาจจะขึ้นไปเที่ยวบนดอยอ่างขางเลยครับผม จะว่าไปที่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เหมือน เขาเรียกอะไรเดีย รีสอร์ทพักผ่อนอะไรอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากที่ไปเที่ยวกันกลับมา ผมก็กลับมาดูข้อมูลเพิ่มเติมของอุทยานแห่งชาติดอยเวียงผาแห่งนี้นะครับ พบว่าอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ยขึ้นชื่อการเดินป่ามากครับ ไม่ใช่การเที่ยวน้ำตกอย่างที่ผมคิดครับผม มีนักท่องเที่ยวมากมายมาเดินป่าที่นี่เพื่อสัมผัสยอดดอยเวียงผากันเป็นจำนวนมากครับ
วนกลับมาที่ จอดรถนะครับ โอเคแล้วครับทุกคน
ที่แรกผมก็นึกว่าอุทยานแห่งนี้จะมี สถานที่ให้เที่ยวเพียงแค่นี้ ขณะขับรถกลับพบศูนย์บริการนักท่องเที่ยวพอดีครับ แวะลงไปดูซะหน่อย
อาจจะเป็นนั้นทริปสามวันสองคืนนะครับ
ครับ
ของปีที่แล้วที่ผ่านมาก็จะสามพันนะครับสามพันบาทนี่ค่าเจ้าที่นำทาง
สองคน
เขาจะสองคนสามวันสองคืนนะครับ
ครับ
แล้วก็รถรถรับส่งเป็นรถโฟร์วีลสองพันแปดนะครับ
ครับ
ต่อคันนั่งได้ไม่เกินสิบคนครับ
อืม
ก็
แล้วเขาไปกางเต็นท์นอนในป่าไปเลยครับสามวันสองคืนนอน
กางเต็นท์นอนในป่าครับประมาณนี้ครับมันจะเป็น
อ๋อ ครับผม
กางเต็นท์นอนในป่านอนในป่าสองคืนครับจุดแรกจุดแรกเอ่อรถจะไปส่งเขาถึงใกล้ๆหมู่บ้านดอยเวียงนะครับ
ครับ
แล้วก็เดินจากอ่าเดินจากตรงนี้อ่ารถ
อ๋อ นี่คือเส้นทางเดิมครับมันจะเริ่มจากที่นี่แหละครับ
ไม่ใช่เริ่มครับคือรถรถจะมารับตรงนี้แล้วก็เอาเราไปส่งนั่งรถสองชั่วโมงครับ
อ๋อ ครับ
อาจจะไปเริ่มเดินจากตรงนี้
ม่อนล้าน
อ่า อ่าม่อนล้านก็ถึงร้านสวนเนี้ย
อ๋อ
ร้าน
แล้วพอไปถึงปลายทางนี่กลับยังไงครับ มีรถไปรับ
อ่ารถคันเดิมจะจะย้อนจะย้อนจะย้อนไปรับถึงที่นะ
<laughs> เรียกว่าเดินกลับมาเอง <laughs> ครับผม
อันนี้คือวันแรกมันมานอนที่จุดร้านสนนี่นะคะ
อ่าครับร้านสนอ่าจุดที่สองครับผมยอดดอยเวียงผานี่นะ
อ๋อ ครับ
อ่าจุดที่สามเนี่ยรถจะไปรับที่จุดที่สาม
อืม โอเคครับผม
นอนสองวันแล้วสองคืน
สองคืนจาก
สามวันสองคืน
อ่าถ้าเราไม่อยากจะแบกของนักนะเราก็อาจจะจ้างหาบทางเราติดต่อมาก่อนแล้วเราก็จะไปถามชาวบ้านที่นี่ครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ
ถ้าติดต่อมาจองอย่างก่อนนี่เบอร์อยู่ตรงไหนฮะ
ศูนย์เก้าสามหกหกแปดศูนย์เก้าห้าสี่ครับ
อืม ครับติดต่ออ้ายอย่างครับเนี่ย
อันนี้ เที่ยงครับผม
อ้ายเที่ยง
ครับติดต่อ
ครับผม ขอขอบคุณพี่เที่ยงมากเลยนะครับที่ให้ข้อมูลกับพวกเรา และพี่เที่ยงยังแนะนำอีกด้วยนะครับว่ายังมีน้ำตกอื่นๆอีกใกล้ๆบริเวณอุทยานแห่งนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งผู้คนที่มาก็ไม่ได้มาเดินป่าเพียงอย่างเดียวนะครับ อาจจะมาชมดอกไม้ต่างๆ และยังชมนกหลายสายพันธุ์บริเวณป่าของเขตอุทยานแห่งชาติดอยเวียงผาแห่งนี้นะครับหลังจากคุยกับพี่เที่ยงเสร็จ พี่เที่ยงบอกว่ามีเก้งให้เราดูด้วยนะครับ ผมไม่รอช้ารีบวิ่งไปดูทันทีครับ ทุกคนครับทุกคน และแล้วผมก็ได้มาเห็นครับ มันคือ เหยือกพลาสติกครับ โดนพี่เที่ยงหลอกเข้าอย่างเต็มๆเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาดูเก้งครับ เสียใจด้วยนะครับ มันไม่ใช่กวางครับ เก้งเหลียวหลังครับจากที่เห็นนี้ทำให้เรารู้ว่าป่าในบริเวณดอยเวียงผานี้ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เดินจากกงเก้งข้ามมายังบริเวณป้ายอุทยานแห่งชาติดอยเวียงผาไม่ไกลนะครับ จะพบจุดทางเดินป่าระยะทาง สอง กิโลเมตรเศษๆนะครับ
วันนี้เรา ยังไม่เดินนะครับ แต่ขอเข้าไปดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าเส้นทางเดินป่าระยะทาง สอง กิโลเมตรเนี่ยเป็นยังไงนะ ผมจะเข้าไปสักสิบเมตรครับผม <laughs> ไป
ผมแนะนำว่าหากใครจะลองมาเดินเส้นทางนี้ดูให้แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ เผื่อกรณีเราหลงป่าเขาจะได้ทราบครับผม มาถึงจุดนี้แล้ว ผมขอทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับกกม เกรียงกมลด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยเส้นทางเข้านะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ